สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สอง ลีกครับ คู่แรกครับ สตุ๊ตการ์ตพบกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้า ดอร์ทมุนด์ฟอร์มยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ในช่วงหลังที่ผ่านมา ต่างจากสตุ๊ตการ์ตที่ฟาดชัยมาได้ สี่ เกมซ้อน แถมยังได้ลงบูในรัง ฟันธง สตุ๊ตการ์ตเข้าวิน คู่ที่สอง เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด พบกับลิเวอร์พูล คืนนี้เวลาตีสองครึ่งลิเวอร์พูล ฟอร์มเหนือกว่าอย่างชัดเจน ด้วยสถิติชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง จาก สิบสี่ นัดที่ลงแข่งในลีก ส่วนเจ้าถิ่นอย่างเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด ฟอร์มแย่สุดในลีก ด้วยผลงานคว้าชัยได้เพียงเกมเดียวจาก สิบสี่ นัดที่ลงแข่ง คาดเกมนี้ เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด แพ้คาบ้าน คู่ที่สาม ไบรตัน พบกับเบรนท์ฟอร์ด คืนนี้เวลาตีสองครึ่งเบรนท์ฟอร์ด แพ้คู่แข่งด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง จากเกมท้ายสุดที่พบกัน แถมยังเป็นการแพ้คาบ้าน กลับกันนั้นทำให้ไบรตัน มีความมั่นใจไม่น้อย อีกทั้งงานนี้ยังได้ลงบูในรังเหย้าตัวเอง ฟันธงไบรตัน รับเต็ม คู่ที่สี่ แอสตัน วิลล่า พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คืนนี้เวลาตีสามสิบห้า แอสตัน วิลล่า โชว์ฟอร์มหลังออกมาดีไม่น้อย ด้วยสถิติชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง จาก ห้า เกมท้ายสุดที่ผ่านมา ทว่าเกมนี้คู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ขุมกำลังเหนือกว่าหลายจุด บวกกับความมั่นใจที่ดีจากสถิติไร้พ่าย สิบ เกมหลังที่พบกัน ฟันธง แมนเชสเตอร์ซิตี้มีชัย คู่ที่ห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พบกับเชลซี คืนนี้เวลาตีสามสิบห้าผลงานเกมเยือนท้ายสุดของเชลซี เพิ่งแพ้ให้นิวคาสเซิล สี่ต่อหนึ่ง นั้นเป็นสกอร์ด้วยกับที่บุกไปแพ้ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเกมล่าสุดที่พบกัน และนั้นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจที่จะเก็บชัยในเกมนี้ ฉะนั้นเกมนี้อยู่เชียร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็ดกว่า ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ